แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
อาเป ป่านนี้ยายลือทำไมยังไม่มาอีกอ่ะ
นั่นน่ะสิโก ปีเป็นห่วงยายจัง ถ้าไม่ให้ยายออกไปเก็บของ ยายก็ไม่เชื่อ ป่านนี้ไปเป็นลมที่ไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นน่ะพูดยังไม่ทันขัดคำเลย ยายลือไม่เป็นอะไรหรอกนั่นน่ะมานั่นน่ะ
ยาย ยายจ๋า โอ้ย ยายเป็นไงบ้าง
เป็นไรลูก
โอ้ย นี่ยาย
หืม
ปีมีของอร่อยๆให้ยายกินเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวกันนะจ๊ะ
อ่ะจ้ะ
<laughs> ปีห้ามให้ยายออกมาข้างนอก ยายก็ไม่เชื่อปีอ่ะ
โอ้โหยายไม่เป็นไรหรอกลูกก็ช่วยกันเก็บนี่แหละ
ค่อยๆนั่งนะจ๊ะยาย
โอ้ย
งั้นปีไปเอาปิ่นโตก่อนนะจ๊ะ
อ่ะไปลูกไป
นี่จ้ะยาย นี่ไงปิ่นโตของเรา มีกับข้าวเยอะแยะเลยนะจ๊ะยาย เดี๋ยวเราเอาไปกินกันนะจ๊ะ
ปีระวังลูกระวัง หลบไปลูกหลบไปปี
ยาย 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 ยายจ๋ายาย ยาย ยาย ยายตื่นขึ้นมาสิจ๊ะยาย ยาย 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 ยาย
อ้าวลูกวิ จะไปไหนล่ะลูกเย็นแล้ว
คุณมนรับปากจะมั่นทั้งที ก็ต้องมีการจัดฉลองกันหน่อยสิคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ คุณพระช่วย ค่ะค่ะเดี๋ยวพาจะรีบบอกคุณแม่ค่ะ คุณแม่คะคุณพ่อบอกว่าให้รีบไปที่โรงพยาบาลด่วนค่ะ
คุณพ่อเป็นอะไรยายพา
ไม่ใช่คุณพ่อค่ะยายเทียมที่อยู่หลังบ้านเราวิ่งตัดหน้ารถคุณพ่อค่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอาการเป็นตายเท่ากันค่ะ พี่วิ พาคุณแม่ไปรอหน้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวพาไปหยิบกระเป๋าแป๊บเดียว
จะไปทำไมล่ะ คุณพ่อไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย คุณแม่คะเดี๋ยววิไปก่อนนะคะเพื่อนรอแย่แล้ว
พี่วิ
อืม มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะ ผมเองก็ระวังเต็มที่แล้ว ปกติผมก็เป็นคนที่ขับรถด้วยความระมัดระวังนะ
แต่ถึงยังไงก็ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือ ผมขอตัวแล้วครับ
คุณพี่คุณพี่คะนี่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไหมคะแล้วแล้วตำรวจจะเอาคุณพี่เข้าคุกไหมคะ
อืมพูดอะไรอย่างนั้นล่ะ ผมไม่ได้ขับรถชนยายเทียมแกล้มลงเอง
อ้าวแล้วทำไมตำรวจมาตั้งเยอะแยะล่ะคะคุณพี่
คุณแม่คะ พาว่าเรื่องคดีเอาไว้คุยกันทีหลังเถอะนะคะ ตอนนี้ชีวิตยายเทียมสำคัญที่สุด อาการยายเทียมเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ คุณหมอคุณหมอยายปีหายแล้วใช่ไหมคะยายปีไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะคุณหมอบอกมาสิยายปีหายแล้ว
คะ
บอกมาเถอะนะคะ ยายเทียมปลอดภัยหรือเปล่า
คือว่า คุณยายท่านมีเลือดออกในสมองนะครับ แล้วท่านก็ มีโรคประจำตัวหลายโรคด้วยครับทั้งโรคหัวใจเบาหวานความดัน คือหมอพยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าคุณยายร่างกายท่านอ่อนแอเหลือเกินนะครับ คิดว่า คงไม่พ้นคืนนี้นะครับ
ไม่จริงอะไม่จริง
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบ